ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็อัดย้อนหลังนะครับ เป็นผลการแข่งขันย้อนหลังเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ก็ ปรากฏว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสามารถบุกไป ตีเสมอ ต้องใช้คำว่าตีเสมอครับเอเวอร์ตัน2-2 ครับ ทั้งที่ครึ่งแรกเนี่ยเอเวอร์ตันเป็นฝ่ายออกนำไปก่อนถึง2-0 นะครับ ก็โกงความตายกลับมาได้นะครับ แค่นี้ก็ หัวจะหลุดอยู่แล้วนะครับสำหรับ รูเบน อโมริมนะครับ ในขณะที่คู่ที่2เนี่ยต้องบอกว่า พลิกล็อกวินาศสันตโล แล้วก็ เรียกได้ว่าอาร์เซนอลเนี่ย พ่ายคาเอมิเรตสเตเดียมนะครับแล้วก็เป็นศึก ลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับอาร์เซนอลแพ้ต่อเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป0-1 นะครับสเปอร์นะครับบุกไปถล่มม้าขาวอิปสวิชทาวน์ 4-1 บอร์นมัธก็หลุดฟอร์มครับแพ้ต่อหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์สไป 0-1 เจ้าสัวน้อยฟูแล่มก็หลุดฟอร์มครับแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซคาบ้านครับ0-2 ไบรตันโชว์ฟอร์มดุครับบุกไปไล่ถล่มนักบุญเซาท์แฮมตันถึงเซนต์แมรี่นะครับ 4-0 ในขณะที่คู่ดึกครับก็เป็นไปตามคาดครับแอสตันวิลล่าสามารถเอาชนะเชลซีไปได้ 2-1 นะครับ ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับก็ไม่มีปัญหาครับ บุกไปเก็บ 3 แต้มเหนือโฮลสไตน์คิวนะครับเอาชนะไปได้ 2-0 สิงห์หนุ่มโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักก็ อยู่ๆก็ฟอร์มสะดุดครับแล้วก็แพ้เละเทะให้กับเอาส์บวกไปถึง0-3 ไมซ์นะครับเอาชนะซังเปาลี 2-0 โวล์ฟบวกเสมอกับโบคุม1-1 ปิดท้ายด้วยเสือเหลืองบูรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ก็ ทบต้นทบดอกนะครับไล่ถล่มยูเนียนเบอร์ลินไปถึง6-0 นะครับกลับมาจากฟอร์มที่เลวร้ายในลีกได้สำเร็จนะครับ เกาโชซีเรียอิตาลีนะครับลาซิโอครับ บุกไปทำได้แค่เสมอกับเวเนเซีย0-0 ปาม่าเอาชนะโบโลญญา 2-0 นะครับ โตริโนเอาชนะเอซิมิลาน 2-1 แล้วก็อินเตอร์มิลานครับเฉือนชนะเจนัวไป1-0 นะครับ เพราะงั้นในเกาโชซีเรียอิตาลีเมื่อวันเสาร์เนี่ยต้องบอกว่า บอลต่อตายทุกคู่นะครับ <laughs> ลาซิโอโบโลญญามิลานแล้วก็อินเตอร์นะครับเสร็จครับมาลีกนี้ครับ ลาลิก้าสเปนนะครับลาลิก้าสเปนเนี่ย คู่นี้ผมก็ยัง โดนนะครับโดนในคู่หัวค่ำครับอาราเบสเนี่ยแพ้ให้กับเจ้านกแก้วเอสปันยอนไป 0-1 ครับมาโดนในช่วง ท้ายเกมนะครับอาราเบสโอ้โหบอลต่อโดนก็เรียบร้อยนะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับบียาริวบุกไปเฉือนชนะลาโยบาเยกาโน่ 1-0 ตาหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับบุกไปถล่มบาเลนเซียได้ถึง3-0นะครับ แล้วก็คู่ดึกบาร์เซโลนาไม่พลาดเป้านะครับบุกไปเก็บ3แต้มเหนือลาสพามัด 2-0 นะครับ ลีกเอิงฝรั่งเศสลีลนะครับเฉือนชนะโมนาโก 2-1 แซงเอเตียนเสมอกับอองเช่ไป3-3 แล้วก็ที่พลิกล็อกน่าดูครับ โอลิมปิกมาร์เซครับบุกไปแพ้ให้กับโอแซถึง0-3นะครับ นั่นยิ่งเป็นการการันตีตอกย้ำว่า ลีกเอิงฤดูกาลนี้นะครับปารีสแซงต์แชร์แมงไม่น่าจะพลาดแชมป์ด้วยประการทั้งปวงแล้วนะครับ ในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ ซันเดอร์แลนด์แพ้ให้กับฮันซิตี้ 0-1 ดาร์บี้เคาน์ตี้ก็แพ้ให้กับมิลวอล 0-1 พลีมัธเสมอกับคาร์ดิฟซิตี้ 1-1 สวอนซีนะครับ เอาชนะแบ็กเบิร์นโลเวอร์ไป 3-0 คู่นี้เป็นตัวแก้นะครับเป็นตัวแก้หลังจาก โดนคู่อาราเบสในรอบ 2 ทุ่มนะครับ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเนี่ยเอาชนะออกฟอร์ดยูไนเต็ดไป 2-0 โคเวนที่เอาชนะเปรสตัน 2-1 นอริชซิตี้แพ้ชนะนะครับถล่มเอาชนะสโต๊กซิตี้ 4-2 พอร์ตสมัธนะครับก็ยังแรงครับเอาชนะควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ไป 2-1 นะครับ ฮอลแลนด์พรีเมียร์ครับก็เรียบร้อยครับเฟเยนูร์ดนะ ก็ทำได้แค่เฉือนชนะอัลเมเรซิตี้ 2-1 นะครับ โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกคาซาเพียนะครับเฉือนชนะกิลวิเซนเต้ 1-0 เบนฟิก้าถล่มเบลวิสตาไป 3-0 เอสโตริลเฉือนชนะลีโออาฟ 2-1 นะครับ ลีก้า 2 เยอรมัน คาสลูเอาชนะมักเดเบิร์กไป 3-1 อูมเสมอกับเอเวอร์เบิร์ก 0-0 พลูเมนมูนสเตอร์นะครับเอาชนะจอห์นเลเกนเบิร์ก 2-0 ฮันโนเวอร์เสมอกับพาเดอร์บอร์นไป 1-1 นะครับ ซีรีบีอิตาลีนะครับปิซ่าเอาชนะยูเวสตาเบีย 3-1 มันโตวาก็แพ้ให้กับบาลี่ 0-1 ซิดดาเตล่าก็แพ้ให้กับโมเดนาไป 0-2 เลเจน่าเสมอกับคาราเลเซ่ 2-2 แล้วก็ปิดท้ายด้วยเครโมเนเซ่นะครับก็แพ้ให้กับเซเซนาไป 1-2 นะครับ เซกุนด้า2สเปนนะครับโคโดบาบุกไปเอาชนะเลสซิ่งเดฟลอล 1-0 เออีบาเสมอกับลัสซิ่งซันตาแดไป2-2 เลียวโอเบโดบุกไปชนะบูโก CF 2-1 กรานาดานะครับเสมอกับเลียวซาราโกซา 2-2 สปอร์ติ้งกิคอนเสมอกับอัลเมเรียไป1-1 นะครับ ในออสเตรเลียเอลีกนะครับ โอ๊กแลนด์ FC นะครับน้องใหม่แล้วก็เป็นจ่าฝูงในขณะนี้ก็ยังโชว์ฟอร์มแรงไม่เลิกครับ ไม่รู้ว่าโอ้โห ไปหลงอยู่ในลีกล่างมาได้ยังไงนะครับฟอร์มขนาดนี้นะครับ ก็เปิดบ้านไล่ถล่มเวลลิงตันฟีนิกซ์ไปถึง6-1นะครับ เวสเทิร์นซิดนีย์ครับบุกไปถล่มเซ็นทรัลโค้สมาริเนอร์ 4-0 เมลเบิร์นวิกตอรี่เสมอกับเมลเบิร์นซิตี้ 2-2 เพิร์ธกอรี่เสมอกับซิดนีย์ FC ไป0-0นะครับ ในขณะที่ผลของ J-League Division 1นะครับ คาชิวะเรโซครับเสมอกับคาวาซากิฟอนตาเล่ไป 1-1 โยโกฮาม่า FC นะครับก็เฉือนชนะฟาเจโนโอคายาม่าไป 1-0 นาโกย่าแกมปัสเอชนะครับเสมอกับวิเซนโกเบไป 2-2 เกียวโตเซงกาเสมอกับอุระวะเลส 1-1 ชิมิสุเอสเพานะครับก็เอาชนะอัลบิแลกนิงาตะไป 2-0 เซเลโซโอซาก้าแพ้ให้กับโชนันเบลมาเล่ไป1-2 FC โตเกียวนะครับแพ้ให้กับมาเซด้าซินเวียไป 0-1 กัมบะโอซาก้าเฉือนชนะอาวิสปา โฟกุโอกะไป 2-1 แล้วก็ปิดท้ายด้วยคาชิมะแอนเลอร์ครับไล่ถล่มโตเกียวเวอร์ดี้ไป4-0นะครับ ผลฟุตบอลไทยนะครับไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก T1 เนี่ย ราชบุรี FC ครับบุกไปถล่มระยอง FC 4-1 อุทัยธานี FC เสมอกับขอนแก่นยูไนเต็ดไป0-0 แล้วก็ BG ปทุมยูไนเต็ดเฉือนชนะประจวบ FC 1-0 ไทยแชมเปี้ยนชิพ T2 นะครับชัยนาทฮอร์นบิลนะครับเสมอกับมหาสารคาม FC ไป 0-0 ชลบุรี FC ถล่มศรีสะเกษยูไนเต็ดไป 5-0 โปลิสเทโรนะครับพลิกชนะจ่าฝูงแพร่ยูไนเต็ดไป2-1 แล้วก็ปิดท้ายที่รองจ่าฝูงอยุธยายูไนเต็ดนะครับบุกไปถล่มนครศรียูไนเต็ดไปถึง5-1นะครับ ย้ำนะครับที่คือผลย้อนหลังในวันเสาร์ซึ่งผมไม่ได้ทำนะครับก็ มาทำให้นะครับมาทำให้แล้วก็ จะได้บางท่านก็ติดตามผลนะบางท่านก็ติดตามผลอย่างน้อยก็ กลับมาเช็คชื่อให้กันแล้วกัน <laughs> นะครับยังไงก็รบกวนเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดคอมเมนต์ให้กันด้วยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นสรุปของเมื่อคืนนี้นะครับเมื่อวันอาทิตย์นะครับ ก็ยังไงฝากติดตามผลงานกันด้วยแล้วกันนะครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ